สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ elife นะคะก็มีสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับราวกันตกของเตียงผู้ป่วยไฟฟ้ามาฝากกันค่ะ คลิปนี้นะคะจะพูดถึงราวกันตกเตียงไฟฟ้าสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมสาระดีๆในคลิปได้เลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ราวกันตกของเตียงผู้ป่วยไฟฟ้านะคะ ก็คือป้องกันการตกเตียงค่ะหนึ่งในหน้าที่หลักของราวเตียงผู้ป่วยคือช่วยป้องกันการตกเตียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่มีภาวะเคลื่อนไหวลำบาก เช่น ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ที่มีความสับสนในช่วงกลางคืน ราวเตียงนะคะ จะสามารถลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บจากอาการที่เกิดขึ้นจากการตกเตียงได้ค่ะ 2 นะคะ ราวเตียงสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ยังช่วยให้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่ใช้เตียงอะค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้นะคะพูดถึงการปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ การเลือกราวกันตกเตียงเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราวเตียงเนี่ยจะสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุนะคะ ที่ช่วยเหลือตัวเอง สามารถพยุงตัวเองในการลุกออกจากเตียงได้ ข้อ 3 นะคะก็คือช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ดูแลที่มีความต้องการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดค่ะ ก็คือนอกจากราวกันเตียงเนี่ยจะช่วยป้องกันการตกเตียงแล้วนะคะ ก็ยังช่วยทำให้การปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย การทำความสะอาดเตียง การทำความสะอาดผ้าปูหรือการเคลื่อนย้ายเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือลดอาการแทรกซ้อนนะคะที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เพราะว่าปกติแล้วอะค่ะ ถ้าไม่มีราวเตียงนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยเกิดการหล่นหรือว่าร่วงจากเตียงได้ค่ะ ข้อ 5 นะคะ สามารถเพิ่มความรู้สึกปลอดภัยนะคะ ให้กับผู้สูงอายุได้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเตียงปรับระดับไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงปรับระดับไฟฟ้าทั่วไป หรือว่าเตียงปรับระดับไฟฟ้าผู้ป่วยเนี่ยข้อสำคัญจริงๆอะค่ะก็คือการช่วยพยุงผู้สูงอายุลุกออกจากเตียงนะคะ สะดวกทั้งกับคนใช้งานเองนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาลุกออกจากเตียงยากแล้วก็สะดวกกับผู้ดูแลเองนะคะ ก็คือไม่ต้องเหนื่อยนะคะ ในการยกผู้สูงอายุออกจากเตียง ดังนั้นนะคะ การมีราวกันตกเตียงไฟฟ้าเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความรู้สึกปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่ 6 ค่ะ ประเภทของราวกันตกค่ะ หลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าจะต้องเลือกราวกันตกแบบไหน แล้วก็ราวกันตกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ วันนี้นะคะนุกก็จะกล่าวถึงราวกันตกแต่ละประเภทให้ฟังค่ะ โดยมาเริ่มต้นที่แบบแรกกันเลยนะคะ ราวกันตกราวไม้ยาวค่ะราวกันตกแบบราวไม้ยาวนะคะ จะช่วยกันผู้สูงอายุนะคะ ไม่ให้ตกจากเตียงนะคะ จะเป็นแนวระนาบยาวเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ราวกันตกไม้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงมากกว่าผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้นั่นเองค่ะ ค่ะราวประเภทที่2ค่ะ จะเป็นราวเหล็กยาวนะคะ จะเป็นราวด้านครึ่งท่อนนะคะ ข้อดีของราวกันตกเหล็กแบบยางเนี่ยสามารถโยกพับลงขึ้นลงได้ง่ายนะคะเราก็จะแนบไปกับราวเตียง มีความแข็งแรงนะคะบอบบางนะคะ ให้ความสบายดูโล่งตาค่ะ แบบนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่จะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย EW99 นะคะ เพราะว่าเวลาเอาราวลงเนี่ยตัวราวเนี่ยจะแนบไปกับตัวโครงเตียงเลยทำให้สามารถช้อนรถเข็นผู้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปได้ชิดใกล้มากยิ่งขึ้นค่ะราวเหล็กสปลิตนะคะ จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วก็พยุงลุกจากเตียงเองได้นะคะ เวลาจะลุกนั่งเนี่ยสามารถยันตัวเองลุกออกจากเตียงได้ค่ะ แล้วก็มาถึงราวตัวสุดท้ายนะคะราวซูเปอร์พรีเมียมของเรานะคะ ชื่อว่าราวอลูมิเนียม2ตอนค่ะอลูมิเนียมนะคะจะออกแบบมาลักษณะคล้ายๆกับราวเหล็กสปลิตนะคะ แต่ว่าโครงสร้างวัสดุนะคะ จะทำจากอลูมิเนียมค่ะ มีน้ำหนักเบากว่านะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของดีไซน์นะคะ ถูก ผสมผสานไม้นะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยจะทำให้ราวอลูมิเนียมเนี่ยเป็นราวซูเปอร์พรีเมียมที่คนไข้หรือว่าลูกค้านิยมเลือกใช้กันเป็นอย่างมากเลย เพราะว่ามีดีไซน์ที่สวยงามนะคะ แล้วก็เหมาะกับเตียงเป็นเตียงสไตล์ homey มากที่สุดค่ะก็มาสรุปข้อดีของราวเตียงผู้ป่วยไฟฟ้านะคะ จริงๆราวกันตกสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยหรือว่าราวสำหรับเตียงผู้ป่วยเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากเนาะอันดับแรกๆเลยนะคะ ก็คือป้องกันการตกเตียงนะคะ แล้วก็อย่างแนะนำว่าควรเลือกเตียงไฟฟ้านะคะ ที่มีราวกันตกมาเลย เพราะว่า จะมีความแข็งแรงสามารถเหนี่ยวโหนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถูกออกแบบมาให้ยึดเกาะกับโครงนะคะ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเท้าเหนี่ยวหรือพยุงเนี่ยก็จะทำให้ตัวราวกันตกเนี่ยมีความแข็งแรงเนาะแตกต่างจากราวเสริมทั่วไปนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยราวกันลุกนะคะ ที่เขามาซื้อเสริมทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ยึดติดกับโครงเตียงเนาะทำให้ไม่มีความปลอดภัย เพราะว่าเขาอาจจะเอาตัวราวกันตกตัวนี้ไปสอดกับใต้ที่นอนนะคะ เอาน้ำหนักที่นอนเนี่ยทับไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักที่นอนทับตัวราวกันตกเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรงเพียงพอให้ผู้สูงอายุพยุงลุกออกจากเตียงได้นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าใช้เตียงเสริมลักษณะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุพลาดเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ดังนั้นนะคะควรเลือกเตียงราวกันตกของเตียงเนี่ยที่มีความแข็งแรง ถูกออกแบบมาใช้กับเตียงไฟฟ้าโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้ความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะนุกก็ขอจบ บทความวิดีโอรีวิว ตัวราวกันตกเตียงสาระดีๆเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าครั้งหน้านะคะมีสาระน่ารู้ดีๆอะไรมาฝาก เดี๋ยวจะเอามาฝากอีกค่ะ